สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ ยังอยู่กับซีเกม 2022 ที่ประเทศเวียดนามนะครับ กับบรรยากาศการมอบเหรียญรางวัล เมื่อซุปเปอร์สตาร์ของไทยเรานะ แมวน้อย บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี ซึ่งเจ้าตัวนี้ไปต่อแถวนะครับ ต่อแถวเพื่อขอถ่ายรูปกับนักวอลเลย์บอลชายชาวเวียดนามเบอร์ 4 นะ ซึ่งหล่อมากคนเนี้ย โดยชาวเวียดนามได้เก็บภาพของบุ๋มบิ๋มขณะที่เธอเนี่ยกำลังจะถ่ายรูปคู่กับผู้เล่นชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งเจ้าของข่าวก็ได้กล่าวว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยเป็นแฟนคลับที่น่ารักมาก หวังว่าความน่ารักของบุ๋มบิ๋มจะช่วยทำให้คุณเงียนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหมายเลข 4 ของเวียดนามเนี่ยโศกเศร้าน้อยลงนะครับ ด้วยความที่ว่าชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซียแล้วแพ้ได้ที่ 2 นะ ยังเศร้าอยู่นะครับ หวังว่าความน่ารักของบุ๋มบิ๋มจะทำให้เขาเศร้าน้อยลง ซึ่งชาวเวียดนามเนี่ยก็อิจฉากันเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าซุปเปอร์สตาร์ของไทยเนี่ยมาขอถ่ายรูปด้วย โอ้โห ชาวเวียดนามก็ชื่นชอบบุ๋มบิ๋มเยอะมากเหมือนกันนะทุกคน ก็แมวน้อยของเราน่ารักยังไงล่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะ หากแอดมินมีอะไรใหม่ๆก็จะมาเล่ามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ สำหรับวันนี้พอแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว